สวัสดีครับ ผมหยกนะครับผู้ก่อตั้งบริษัท Hopeful นะครับซึ่งปัจจุบันมีสินค้าภายใต้บริษัทหลายชนิดด้วยกันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเบต้าแคลสำหรับคนที่ต้องการบำรุงกระดูกเบต้าเฮิร์บสำหรับคนที่ต้องการลดระดับน้ำตาลในเลือดนะครับเบต้าเอ็กเพิ่มภูมิคุ้มกันบำรุงปอดสำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้นะครับแอบบี้ตัวนอนหลับเป็นซึมเศร้าหรือวิตกกังวล และผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับนั่นคือตัวเบต้าลีฟครับสำหรับคนที่ต้องการบำรุงตับนั่นเองครับสาเหตุที่ผมเริ่มต้นทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับต้องเล่าย้อนความกลับไปว่าสมัยก่อนเนี่ยนะครับป๊าป๊าผมเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งตับตั้งแต่ผมอายุ 10 ขวบเท่านั้นเองนะครับและคุณแม่เนี่ยก็คอยตักเตือนผมตลอดว่าอย่าดื่มเหล้าเยอะอย่าสังสรรค์เยอะแต่ด้วยความที่เราโตขึ้นมาเราทำงานหนัก work hard play hard นะครับแล้วเราก็มีการสังสรรค์อยู่ตลอดเวลานะครับมีวันหนึ่งครับไปตรวจค่าตับปรากฏว่าผมเนี่ยอายุ 30 กว่าแต่ค่าตับเนี่ยกลับขึ้นมาเกินกว่าปกตินะครับก็เลยเกิดอาการกังวลครับแล้วก็คิดว่าถ้าเราไม่ทำอะไรต่อจากนี้ถ้าเราไม่ดูแลตัวเองเนี่ยบั้นปลายเนี่ยเป็นเหมือนคุณพ่อแน่นอนครับ ทีนี้ครับผมก็เลยศึกษาไปต่อว่าแล้วเราจะดูแลตับของเรายังไงดันไปพบครับว่าตัวตับเนี่ยมันเป็นอวัยวะที่แข็งแรงที่สุดสมมติว่าเรามีตับ 100% เต็มนะครับถ้าไม่เสียหายเกิน 80% ตับจะทำงานได้ไม่แสดงอาการเลยนั่นหมายความว่าคนที่มีปัญหาโรคตับแล้วเนี่ยมีการเสียหายของตับมากกว่า 80% แล้วผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบทานอาหารเสริมและหาวิธีการป้องกันโรคเหล่านั้นอยู่ตลอดเวลาครับมีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศหลายประเทศมากแล้วก็เจอผลิตภัณฑ์อาหารเสริมดีๆในท้องตลาดเยอะมากนะครับซื้อมาทานดีจริงครับแต่ข้อเสียอย่างเดียวก็คือราคามันค่อนข้างแพงมากๆผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงเพื่อให้คนไทยเนี่ยได้เจออาหารเสริมที่ดีในราคาที่จับต้องได้ผมเลยใช้บริษัทโฮปฟูลเนี่ยแหละครับไปซื้องานวิจัยมาเลยมากกว่า 1,000 งานวิจัยนะครับมีรางวัลการันตีระดับโลกเนี่ยกว่า 3 รางวัลเหรียญทองนะครับและคิดค้นวิเคราะห์โดยนักวิจัยที่ปรับสูตรให้เหมาะกับคนไทยโดยเฉพาะไม่เกิดสารตกค้างและไม่เกิดผลข้างเคียงในระยะยาวนะครับซึ่งได้คุณสมบัติ 3 อย่างด้วยกันนั่นคือ 1. ดีท็อกตับขับสารพิษนะครับอย่างที่2ครับคือการที่ปรับสมดุลของตับเนี่ยให้มีประสิทธิภาพในการทำงานที่ดียิ่งขึ้นและข้อ3นะครับสำคัญมากๆเลยครับนั่นคือลดความเสี่ยงการเป็นโรคตับมะเร็งตับตับแข็งหรือไขมันพอกตับนั่นเองครับ ซึ่งหลังจากซื้องานวิจัยมาแล้วนะครับผมเลือกโรงงานในประเทศไทยที่ได้มาตรฐานระดับสากลควบคุมคุณภาพการผลิตอุณหภูมิให้อยู่ในจุดที่เหมาะสมที่สุดครับ และผมมั่นใจนะครับว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ออกแบบมาเพื่อคนไทยเป็นอย่างดีที่สุดในราคาที่ถูกที่สุดเพราะไม่มีใครกล้าทำแน่นอนต่างประเทศขายหลักหมื่นนะครับผมเอามาขายหลักไม่ถึง1,000 บาทนะครับฉะนั้นผมคิดว่าวันนี้เราทุกคนทำลายสุขภาพมาน่าจะเกินแล้วนะฮะวันนี้เราสามารถเริ่มต้นดูแลตัวเองได้ตั้งแต่วันนี้ด้วยผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดไม่ต้องเชื่อเหมือนเดิมครับเพราะรีวิวที่ดีที่สุดคือรีวิวที่คุณทานเองวันนี้คุณสามารถทานด้วยตัวเอง และรีวิวมาที่หน้าเพจให้กับบริษัทด้วยนะครับ